จับแน่นๆ เด้อ ว้ายแม่ โอ้ หมานไปเลยแม่ หลายตัวเลย โอ้ พี่น้อง ปลายังนี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้กับอร่อยลั่นทุ่ง channel นะคะ มื้อนี้นะคะสิพาพี่น้องมาลงแหตึกปลาอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง อยู่หนองบ้านผำนะคะ หนองคูค่ะพี่น้อง บัตร 300 ทั้งฝั่งและแพนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ พู้นพรานหลักอยู่โซนทางพู้นค่ะ มันๆ กันค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ รอเวลาอีกประมาณ 20 นาทีก็สิได้ลงแหนะคะพี่น้อง มันๆ นำกันค่ะ มีปลาทุกชนิดเลยค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนมากสิเป็นปลาบ้านเฮาว่าซั่นค่ะพี่น้อง ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาจีน ปลานิล ไปจังซั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอามันๆ นำกันค่ะ เดี๋ยวจะย่างไปหาพรานหลักทางพู้นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังลงแหแล้วค่ะพี่น้อง มันๆ นำกันค่ะพี่น้อง
ไม่ว่าก็เลยบ่บอกว่ายังพอผู้ใหญ่บ้านดอก สวดๆ ให้ยังพอผู้ใหญ่ชลิต ฤทธาพรหมเนี่ยพี่น้อง ขอบคุณเสียงปรบมือ ถึงรางวัลที่
นี่ค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่นี่เราได้ปลา
สท.เป็กสนับ อรรถพล
ประมาณนี้ค่ะ นี่นี่นี่
ชัยเสนาเพิ่นสนับสนุนรางวัลปลาใหญ่
ให้เป็นปลาจีนเหรอพี่น้อง
500 พี่น้อง
โอ้ ปลาบึก ปลาบึก
นะ ซึ่งบ่ทันได้
ปลาบึกคือปลาตะเพียนวะ
รางวัลที่ 1 เท่าไหร่ รางวัลที่ 2 ที่ 3
ว่าปลาบึกกับปลาตะเพียนเหรอพี่น้อง
รางวัลชมเชยเท่าไหร่พี่น้อง ยี่สกคือปลาไหน ยี่สกพี่น้องนะ เอามาสั่งแล้วนะ เพิ่นอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
นี่ค่ะพี่น้อง
ยังพอเพิ่นน่ะเบิ่งลงไปกลางมันแล่นขึ้นฝั่งหมู่
ปลาจีนพี่น้อง ไฟใกล้ๆ นี่แหละ โอ้ หมานไปเลยไหม หลายตัวเลย อยู่ของรายการก็พี่น้อง เสียงดังจักหน่อยเด้อค่ะ เพิ่นเปิดเพลงค่ะ โอ้ บาดนี้หมานตัวนี้ หมานในปลาจีนค่ะพี่น้อง นี่ปลาจีน ปลาจีน ปลาจีน ปลานิลใหญ่อยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่ค่ะ
เอาปักเขาจีกูมา เอาปักเขาจีกูมา
โอ้
หมู่ฟังนี่พี่น้อง
เบิ่งนี่ค่ะ
ถ่ายรูปนี้
จักโลกะค่ะนี่
ตอนนี้ก็ทำเสร็จไปแล้ว 6 โล 5 ขีดพี่น้อง เมื่อกี้นี่กัน 5 โล
ถือขึ้นวางจักบาทแน่ เออ ใส่ตาซังเนาะ
อดใจรอ
ถือขึ้นเลยไหมคะ ถือขึ้นเลย จับอันนั้นมันขึ้น
ไปเอากันแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ให้พี่ให้น้องตึกสบายสบายไปสักกันเนาะส่วนหมู่อยู่ฝั่งเพิ่นเอาขึ้นมาอวดแล้วพี่น้อง
อร่อยลั่นทุ่ง โอ้ มันๆ ค่ะ
อันนี้จักโลนี่ กระบอกน้ำจืดเนาะ
นี่พี่น้อง
3 โล
6 โลเท่าไหร่คะนี่
6 โลครึ่งครับ
6 โลครึ่ง โอ้ มันๆ ค่ะ
ใช่ เพราะว่ามันมีเครือไม้บังอยู่
ได้ปลาใหญ่ค่ะพี่น้อง
ลุ้น
ปลาจีนกับปลาใน
ส่วนหมู่อยู่กลางหนอง
เอ้ย ว่าแม่น ปลาหยัง
กับว่า
ปลาอีสบ
มันอยู่ไกลกันแล้ว บ่ทัน
มันๆ ค่ะพี่น้องนี่
บรรยาย
บานสุดผาด
โตใหญ่ ผู้นี้ได้โตน้อยดอก เว้ารวมไปก่อนช่วงนี้ แต่ว่าหมู่ฝั่งเอาขึ้นมาอวดแล้วพี่น้อง
ติดบ่เนาะ ติดแหแล้วบ่เนาะ สงสัยสิได้อยู่ เพราะว่าคัน
ผู้อยู่กลางเอาขึ้นมาให้โตใหญ่ แต่ว่า
ติดแหค่ะ นั่น อุ้มแล้ว ได้แล้ว อุ้มแล้ว
เฮ็ดดีๆ ได้ ที่เพื่อนี่ หอบแต่ตัวใหญ่หมู่ฝั่งแหม
นี่ค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วค่ะ หมาน รวดเดียวได้สามตัวค่ะ ถือว่าหมานอยู่ ปลาจีนเนาะ ปลาจีน ปลาจีน
มาอีกแล้ว ปลาใหญ่ เอา
จักโลค่ะนี่
ตลาด
จักโลอะค่ะ
8 โลกับขีดหนึ่ง
8 โล 1 ขีดพี่น้อง
ชนะเลยนี่ หลายกว่าหมู่แล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดใจ ที่พอเสื้อสีน้ำเงิน เสื้อสีฟ้ารวยบ่น้อบาดนี้เนาะ หมู่เสื้อแดงนี่คือ ครับ ลุ้นรางวัลซอยกันก็แล้วกันเนาะ
อยู่บ่นี่
ส่วนยาอ้ายได้ปลาใหญ่ก็อดใจรอสักหน่อยหนึ่ง
ยกขึ้นเบิ่งแน่
โอ้ย ส่วนเพลงก็กำลังฮิตเนาะแม่เนาะ เพลงสาวแหล่เนาะ
ปลาจีนงุ้มเอาอยู่
ก็ฟังไปพี่น้อง ให้ลงไปเอากันแล้วกันเด้อบาดนี้เด้อ เนาะ หรือว่าผู้อยู่ฝั่งสิ ซอยผู้อยู่ฝั่งงุ้ม
ตัวเดียว
วางไหนกับพี่น้องกับพี่หน้าเอาเองบาดนี้เนาะ ให้
ตัวเนาะ
ครับ กรรมการประชาสัมพันธ์ไปยังกรรมการต่างๆ
จับดีๆ เด้อ
เด้อ
หลุดมือ
ให้มาทางกองอำนวยการแน่ มาพบท่าน
ห้ามเฮ็ดหลุดเด้อ
ประภาพรจันทร์ เศรษฐภูผาเฮา
นี่ค่ะพี่น้อง มาหันปลาบ่อน
ครับ ซื่อๆ นี่ค่ะ อยู่กลางหนอง เพิ่นสิเอาขึ้นมาว่า
พากันหว่านแห
เพิ่นสิได้หลายได้น้อย
ตอนนี้อยู่ในนี่บักหลายเด้ปลา
หว่านแล้วงุ้มมาเลยนะ บ่อยากสั่งก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าให้กำลังใจกัน ทางหนองคูก็ให้ทุกปี เพราะว่าพี่น้องสิไปหนองไหนเพิ่นก็ให้ โอ้ ที่ย่างรวยบาทนี่แหละเด้อ แต่สาวๆ เนี่ยเขาสิซื้ออยู่
เอาส่งมาล่ะ ให้สาวๆ มาซื้อเด้อนะดู
สาวๆ มาซื้อ
สาวๆ มาซื้อเยอะนะ ก่อนเราสิให้ 160 บาท
160 ให้เอามาเลย
โอ้ย
เอา
เขาก็ได้คือกันอยู่กลางน้ำ
ได้คือกันได้
160 เนี่ย สาวๆ นี่แหละเข้ามาเลย
สาวหวานนี่แหละเชื่อ
ไปน้อยใจดีตัว อีกเต็มเนี่ยนะ เราก็สิขาย
ซื้อเลยสาวหมาซื้อเลย
กัน
ตัวนี้
เราจะเอาเมื่อหลายที่แม่สิจมในบ้าน
เอาแม่ถุงอันนี้ให้เท่าไหร่
ร้อย
นี่ค่ะ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วค่ะ ปลาจีนค่ะพี่น้อง ได้เทื่อละโตสองโต บาทละโตสองโตนั่นแหละค่ะ
เลือกเอาก็แล้วกันเด้อพี่น้องทางไหน
ใส่แม่ได้ตัวใดมาหั่นน่ะ
ทางทิศตะวันออกก็เลือกเอาก็แล้วกัน ทางกกดูก็แล้วกัน เลือกเอาแต่ละหม่องผู้ใดเอาขึ้นไปเพิ่น
จับแน่นๆ เด้อ
ให้กำลังใจพี่น้องเฮามา
ว้ายแม่
ให้กำลังใจกันไปหรือว่า
ช็อตเด็ดอีกแล้วติ บ่ทันได้จับอยู่มันโดดออกเลยติ
เบิ่งกันเบิ่งกัน
โอ้พี่น้อง ปลายังนี่ ปลา
โถ นี่ละถงบริการพี่น้อง
หันหน้ามาเนี่ย
อยู่ทั้งพี่
เพิ่นได้ปลาใหญ่พี่น้อง
ฟรี ตาสั่งฟรี ให้พี่ให้น้อง คือกำไรทุกอย่างให้พี่ให้น้อง นั่นเซียนแหทุกคน ยังพี่โชเฟอร์ ยังแม่โชเฟอร์ ทุกคนที่พาไอ้พ่อไอ้แม่
เพิ่นขึ้นเลยพี่น้อง
แล้วกับพี่น้องอยากซื้อปลาตอนนี้ก็ 4 โล 100 อยู่เด้อ ทั้งพี่วางไหน
มานี่ตัวนี้ไหม
หรือว่าอยากซื้อลอตเตอรี่ ขายแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เด้อ อย่าอายเด้อ อยู่ด้านหลังนั่นล่ะ ซอยเหลือกัน 6 ล้านบาท 12 ล้านบาทเป็นของพี่น้องละ
บัตร 300 ค่ะพี่น้องนี่
ขายหมด
ก็ไทยก็บ่ได้อยู่ค่ะนี่ บัตร 300 ให้ไปไงได้บ่
บ่มีระดับ
แม่นบ่ โอ้ ไปไงเฮงได้ คุ้มค่าบ่ไปไง 300 มันเป็นปลาจีนเนาะ มันเลยบ่นั่นนะ ปลานิลสิไข่อยู่เนาะ ปลากระโห้ไข่อยู่เนาะ
ไอ้อาร์ตว่าสิให้ย่างเมือติดพ่อซั่นว่า เพิ่นหนักปลากับพอแห้งเนาะ อ่านสั่งแหม
โอ้ แล้วหนักหรือเปล่า ปลาตัวปลาเต็มเข่ง
ยายเอ้ย เขาเอาแซวเจ้าซื้อดอกสาวๆ
นี่ค่ะพี่น้อง มันมานำกันค่ะ พาลักไก่ขึ้นละมั้งละฮ้อน
เอา
นี่ค่ะพี่น้อง พาลักเก็บแหแล้วค่ะ สงสัยสิพอแล้วพี่น้อง
โอ้ย
จักสิหมานบ่หมาน ถ้าไปเบิ่งนำพาลักนำกันค่ะ เราเมื่อยค่ะ มันแดดค่ะพี่น้อง ได้เสยพี่น้อง ปลาบ่อนใส่เพิ่น เพิ่นเลยคุบไว้ โอ้ เสียดายพี่น้อง ไม่ตั้งท่าไว้ ปลาบ่อนอยู่ต่อหน้าต่อตานี่บ่เห็นค่ะ ต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ สองตัวได้ตัวเดียวติ โอ้ อีกตัวหนึ่งมันออก อีกตัวหนึ่งมันออกอะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง บรรยากาศบอกเลยว่าครึ้มแดดกำลังบดค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าฮ้อนอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง ฮ้อนหลายอีหลีค่ะ ลอยกระทงนั่งอยู่ข้างสนามติดขอบสาคือเก่าพี่น้องนี่ค่ะ พานลักอยู่พุ่นค่ะพี่น้อง พูดพานลักอยู่พุ่น ฮ้อนขนาดค่ะพี่น้อง มันหมานำกันค่ะ ได้ยักโตผู้พานลักมานี่ นี่ค่ะพี่น้อง ของยายตื้อค่ะพี่น้อง มันหมานำกันค่ะ โอ้ เจ้าได้หลายกว่าพรานรักอยู่ พรานรักได้บ่เห็นสามตัว
บ่ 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 ยันไปเลย เปิดไปแล้ว
นี่ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าได้หลายเติบบ่ได้ค่ะ บัตร 300 ถือว่าคุ้มค่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เด็กน้อยมาตึกแหนำพ่อค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นอยากไปนำพ่อ โอ้ ผู้เดียวตินี่
ผู้เดียว เจ้าเดียวครับ
เจ้าเดียวพี่น้องนี่ นี่ค่ะพี่น้อง พรานรักค่ะ สิขึ้นแล้วก็บ่ขึ้น แล้วก็ยังมาหว่านแหอยู่นี่คือเก่าอยู่ค่ะนี่ คนก็เริ่มหมดแล้วค่ะพี่น้อง ตึกแหได้ฮอด 5-6 โมงแลงพุ้นละ
พี่ชอบเล่นเกมเสร็จ
ก็โจ๊กเหงือกมันไป
เอาอุ้มขึ้นมาเลย
อุ้มมาอีหลีน่ะ
แม่ค่ะ
เจ้าเห็นมันไปอยู่จังได๋
เราไล่
ได้ตึกแหเลย
เหลืออีกสามตัว
โอ้ พี่น้อง อุ้มเอาอยู่ข้างหนองมานะคะ อยู่ข้างอันง่าไม้พะนะ ดิ้นดุดดิ้นดุดดิ้นอยู่
ต้นไม้นั่นแหม
โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นเพิ่นจะเอาปลามาขายค่ะ ปลาตัวนี้ 4 โล 4 โล 4 ขีดปะ 4 โล 3
3 ก็ได้ค่ะ
4 โล 3 4 โล 4 ขายโลละ 80 นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ผลงานของพรานรักค่ะ ได้หลายปานใดเนาะ ได้จักตัวพรานรักเจ้า <laughs> โอ้ย ได้ห้าหกตัวอยู่พี่น้อง มันๆ ค่ะ โอ้ บาดนี้สิเอาแพขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง กลับบ้านค่ะ บ่แม่นสิบ่ายโมงติพี่น้อง ตอนนี้หิวข้าวแล้วค่ะ อยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ แล้ว หาซื้อตำบักหุ่งอ้อมหนองก็บ่มีค่ะ หมดว่าซั่น ขายดีค่ะ เอาไปขึ้นเฮาบัดนี้ กลับบ้าน นี่ค่ะพี่น้อง ผลงานพรานรักตอนขึ้นฝั่งแล้วนะคะ ได้ปลาจีนประมาณห้าตัวค่ะพี่น้อง ปลายี่สบ ปลาใน ปลาขาวนี่แหละพี่น้อง เอ้า นี่ละ ประมาณนี้ละค่ะ เอา พ้อกันหนองหน้าค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเป็นหนองใดนะคะ มาลุ้นมาชมไปนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ